ครับสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมดวันนี้วันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องมาดูรถพอเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับจัดหนัก วันนี้จะไปเกี่ยวข้าวใครไปติดตามชมเลยครับไปเลยครับผม ครับวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวไอ้นาปรังรอบสอง เช่นเคยครับแต่ว่าคนละเจ้าครับ เกี่ยวข้าวด้วยพอเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับจัดหนัก บ่าวน็อตกับบ่าวตาโล่กับ บักคำน้อยไตเติ้ลซิ่งครับสาม สามสหายอยู่บนรถเกี่ยวข้าวครับ เนี่ยงวดที่แล้วก็เกี่ยวไปแล้วครับนี่ฝั่งแปลงทางนี้ เกี่ยวไปแล้วเอนาปรังรอบสอง อันนี้ก็ บานขึ้นมาอีกแล้วครับรอบหนึ่งเนี่ยครับ เกี่ยวไปแล้วเนี่ยครับ ก็มาอีกสองสามเดือนก็เกี่ยวอีกรอบที่สามนี่ครับ แปลงนี้ของ ของยายมีมั้งครับ อันนี้ก็มาเกี่ยวนาปรังรอบที่สองครับ ครับบรรยากาศก็ครึ้มๆครับฝนจะตก ฝั่งทางนู้นก็ฟ้าร้องครับ แต่ ร้องยังไม่แรงมาก เดี๋ยวผมจะพาไปชมไทม์แลปสัก สักน้อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับวันนี้วันที่สิบห้ากันยายนหกสิบสี่ครับตอนนี้ มาเกี่ยวข้าวพ่อใหญ่บุญอยู่ครับข้าวเจ้าสี่สิบเก้าครับ นาปรังรอบสอง เกี่ยวข้าวด้วยพอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์จัดหนักครับวันนี้ครับ เดี๋ยวขอประกาศรายนาม ผู้ที่อยู่บนรถก่อนแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้คนขับก็บ่าวตาโล่ คนที่สองก็บ่าวน็อต คนที่สามก็บ่าวไตเติ้ลซิ่ง ไปครับไปชมมาเลย ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปที่สองครับ สวัสดีครับผม